สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วง ดึกๆนะครับของวันศุกร์ครับที่ 9 เดือนพฤษภาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมาดูบรรยากาศในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศบ้างครับในช่วง ฤดูร้อนครับเดือนพฤษภาคมแล้วก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวครับค่อนข้างจะน้อยมากแต่วันนี้ทุกคนแอดมินจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิครับในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติครับว่ามาบ้านเรา เยอะแค่ไหนครับนี่ฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 22:30 น.นะครับท่านผู้ชมกลุ่มที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเป็นนักท่องเที่ยวชาว น่าจะเป็นชาว โคลัมเบียหรือชาวพวกอเมริกาใต้นะทุกคนนะครับเป็นกลุ่มใหญ่มากนี่ฮะ ไม่นึกว่าในช่วงค่ำๆดึกๆแบบนี้ทุกคนจะมีนักท่องเที่ยวเหล่านี้ครับยังมาให้เห็นอยู่ครับดูดิครับ กลุ่มนี้เยอะมากนี่ฮะเป็นลาตินอเมริกานะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะเพราะว่าเวลาเขาพูดจะเป็นสำเนียง ภาษาสเปนนะฮะนี่ครับ อันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะท่านผู้ชมนี่ครับวันนี้ ตามที่เรา ได้เสพข่าวนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวครับว่ากลุ่มนักท่องเที่ยว หายไปเยอะมากในส่วนของประเทศไทยบ้านเราครับโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนแต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานเกี่ยวกับท่องเที่ยวมานานมาตลอดนี้เขาจะทราบดีครับทุกคนว่าในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมหลังเมษาไปทุกคนก็จะบรรยากาศมันก็จะเงียบเหงาแบบนี้ครับแล้วก็จะกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งก็ในช่วงประมาณปลายมิถุนาครับกรกฎาคมสิงหาเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วง school holiday ครับเป็น ปิดเทอมครับภาคฤดูร้อนของชาวยุโรปครับการท่องเที่ยวก็จะกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งฮะ เป็นเรื่องปกตินะทุกคนนี่ฮะ ครับในช่วงดึกๆประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับ flight ส่วนมากจะเป็น flight ทางจีนนะครับทางเซินเจิ้นทางฮ่องกงทาง เซี่ยงไฮ้ครับแล้วก็มีในส่วนของ อินชอนครับมีทางเกาหลีแล้วก็ทางญี่ปุ่นนะครับทางโอซาก้านี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถ้าเป็นยุโรปอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับในช่วงดึกนะครับจะเป็น flight ทางเกาหลีทางจีนแล้วก็ทางญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับให้ดูอันนี้คือโถงผู้โดยสารขาเข้านะผู้ชมนี่ครับระหว่างประเทศวันนี้ครับ ถามว่ามันเงียบเหงาไหมมันก็ไม่ได้เงียบเหงาไม่ได้แบบจนแบบไม่มีนักท่องเที่ยวทุกคนมันก็ยังคึกคักนะครับอาจจะไม่ได้แบบ โอ้โฮแน่นเหมือนช่วง High Season แต่ว่าโดยภาพรวมท่านผู้ชมนี่ครับในเดือนพฤษภาคมแบบนี้ครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวก็ยังมากันเรื่อยๆอยู่นะครับถึงอากาศบ้านเราตอนนี้จะร้อนมากครับ ท่านผู้ชมครับมีหลายคอมเมนต์มากบอกว่า ให้ทางการท่องเที่ยวหรือว่าในส่วนของรัฐบาลครับจัดโปรโมชันครับส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวครับในช่วง Low Season แบบนี้ครับให้นักท่องเที่ยวครับเข้ามาที่บ้านเราเยอะเพิ่มมากขึ้นท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับว่า เราจะทำแบบไหนที่จะดึงนักท่องเที่ยวครับให้กลับมาในช่วง Low Season ครับมีใคร ไอเดียดีๆมีหรือว่ามีข้อเสนอแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ผู้ชมครับตามที่แอดมินได้ศึกษาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่ายอดจำนวนของนักท่องเที่ยวชาวจีนครับลดลงเยอะมากครับถ้าเทียบจากปีที่แล้วประมาณเกือบ 25-30% ครับซึ่ง สาเหตุก็น่าจะมาจาก ข่าวต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของแผ่นดินไหวและก็เศรษฐกิจครับซึ่งในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทท.ครับก็มีการกระตุ้นนะครับทุกคนกระตุ้นให้กับ นักท่องเที่ยวชาวจีนครับกลับมาเชื่อมั่นแล้วก็กลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งหนึ่งครับอย่างช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับเขาก็จะเชิญทั้งในส่วนของ สื่อมวลชนแล้วก็เจ้าของบริษัททัวร์ครับทั้ง หมดมณฑลครับของประเทศจีนครับมาที่ประเทศไทยบ้านเราครับมา ดูแล้วก็มา ดูว่าบ้านเราครับยังคง มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้กลับมาครับก็หวังว่าหลังจากที่เรามีแคมเปญครับ เชิญไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าของบริษัททัวร์แล้วก็สื่อมวลชนครับจากทุกมณฑลของประเทศจีนครับมาที่บ้านเราในช่วงปลายเดือนนี้ครับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนครับน่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าไม่กลับมาคึกคัก ทางการท่องเที่ยวก็ตั้งเขาก็อาจจะปรับลด เป้าไว้นะทุกคนจากเมื่อก่อนเขาตั้งเป้าไว้ประมาณ40 ล้านคนของปีนี้ครับอาจจะเหลือแค่ประมาณ35 ล้านคนครับต่อปีนี้ครับ ก็มาลุ้นกันครับ แต่ในส่วนที่เป็นข่าวดีก็คือในส่วนของตลาด ทางไกลครับนักท่องเที่ยวทางไกลเช่นยุโรปแล้วก็อเมริกาครับเพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 15-16% ครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับเนี่ยที่จะมาชดเชยนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ลดหายไปช่วงนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมทุกคนก็อยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะฮะ ที่เราเห็นในวันนี้ครับที่สนามบินครับก็จะเป็นบัสครับที่มารับกรุ๊ปคณะทัวร์ครับขนาดใหญ่ครับส่วนมากก็จะเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็เป็นบัสนะครับท่องเที่ยวชาวเกาหลีครับนี่ครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในส่วนของจุดเรียกบริการรถแท็กซี่ Grab นะครับในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิครับก็คึกคักมากท่านผู้ชมนะครับ ทั้งในส่วนของสตาฟที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกครับนี่ครับที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เป็นโลโก้ของ Grab แล้วก็นักท่องเที่ยวครับที่รอขึ้นรถตรงนี้ครับ จะมีการ จุดครับสลับแยก รถ Grab ครับทั้งจุด A แล้วก็ B ครับก็ขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นครับเพื่อให้เพียงพอกับนักท่องเที่ยวครับในช่วงที่เป็นเวลาเร่งด่วนหรือว่าช่วงฤดู High Season ครับ จะให้ดูเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งครับเนี่ยบรรยากาศของนักท่องเที่ยววันนี้ครับทุกคนครับก็ยังคงมากันเรื่อยนะครับดูดิครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้บรรยากาศในเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับของวันที่9ครับเนี่ยครับแอดมินมาตั้งแต่ตอน4 ทุ่มครับวันนี้มาทำงานครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศในส่วนของสนามบินครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ
А у меня не могу снять. <laughs> Мне не выдает позвонить туда, я думал, в WhatsApp, нет, не в WhatsApp, смотрю в телеге, а я не могу ответить.
ท่านผู้ชมเอาจริงนะครับโดยภาพรวมนักท่องเที่ยวส่วนมากก็ไม่ได้ลดลงนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเพียงแต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่ลดลงไป ประมาณเกือบ 25% ครับก็เลยทำให้นะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวบ้านเราครับมันค่อนข้างจะซบเซาครับ จริงจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวทุกคนเรานี่ครับอาศัยนักท่องเที่ยวหรือว่าเศรษฐกิจจากจีนครับเป็นหลักครับพอ วันหนึ่งนักท่องเที่ยวจีนครับไม่ได้มาบ้านเราก็เลยทำให้มันซบเซาแล้วก็มันก็เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงเลยครับ ผู้ชมครับก็วันนี้ครับก็มาเปลี่ยนบรรยากาศดู บรรยากาศของสนามบินในช่วงเวลาดึกๆบ้างทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วฮะให้ดูบรรยากาศของผู้โดยสารขาเข้านะฮะ ก็ยังคงมาเรื่อยๆนะครับอย่างวันนี้แอดมินก็มารับลูกค้าเป็นชาว USA นะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกาครับก็มา flight ดึกมากทุกคนนะครับประมาณเที่ยงคืนนี้ฮะ อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับของวันที่ 9 ครับเดือนพฤษภาคมนี้ฮะ นี่ครับทุกคนหลังจากที่กรุ๊ปชาวจีนเกาหลีญี่ปุ่นผ่านไปแล้วครับทุกคนในเวลา4 ทุ่มครับในช่วงดึกก็จะเป็นยุโรปซะส่วนใหญ่ครับตัวนี้ฮะ ซึ่งตลาดอเมริกาทุกคนก็ถือว่าเติบโตนะครับประมาณ 15-16% ครับจากปีที่แล้วทุกคนก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวระยะไกลครับที่มีอัตราส่วนครับเพิ่มขึ้นมาฮะ โอ้ทุกคนเราไม่เห็นยูนิฟอร์มของพนักงานต้อนรับที่เป็น ผิวสีมาก่อนนะครับอันนี้ครั้งแรกนะดูดิครับสวยไหมฮะ ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วฮะดูดิครับ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของสายการบินนะฮะ Hi. <laughs> Good morning. เอาจริงๆงั้นมีรู้สึกว่าการท่องเที่ยวบ้านเราก็ไม่ได้แบบซบเซาจนขนาดว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่เป็นยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียครับบางโซนอย่างเช่นอินเดียครับแล้วก็ทางในส่วนของเกาหลีญี่ปุ่นครับก็ยังมากันเรื่อยๆเลยครับเพียงแต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนครับที่ยังไม่มีความเชื่อมั่นครับในการที่จะเดินทางมาเที่ยวบ้านเราครับก็รอดูทุกคนแคมเปญหรือว่าการ support จากทท.ครับที่จะมี การเชิญไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์และก็นักท่องเที่ยวครับมาที่ประเทศไทยบ้านเราครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับจะมีผล ดีเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับก็มาลุ้นกันครับแต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศของ เวลาเที่ยงคืนของสุวรรณภูมิวันนี้ครับ ก็คึกคักมากนี่ครับ ขอบคุณนะท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนคงมีสาระคงมีประโยชน์นะครับขอให้ทุกคนครับนอนหลับฝันดีแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเอมินด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีสวัสดีครับ